เอาละครับพี่น้อง แล้วนี่ก็เป็นอีกหนึ่งคู่นะครับนะ ก็เพชรต่างแดนแล้วครับนะ ที่ไปเจอกับทางด้าน PSC ฟาร์มนะครับนะ ก็เพชรต่างแดนนี่ก็เป็นทางด้านเลโอฟาร์มนะครับนะ เสี่ยลิฟ เลโอฟาร์มนะ ก็ทาง PSC ฟาร์มก็เป็นทางด้านน้าอ้วนซุปเปอร์เจียงนะครับนะ คู่เนี้ยเริ่มแรกเลยนะ สตาร์ทกันมาอยู่ที่ 2.2M นะ แล้วก็ขยับไปอยู่ที่ 5.5M ตอนนี้อยู่ที่ 7.7M นะ จะถึง 10M ไหม มารอชมกันครับพี่น้อง ผมว่าน่าจะถึง 10M แล้วครับนะ ในวันอาทิตย์ที่ 27 นี้นะครับนะ เทิดไทซิตี้กันนะครับนะ ทำการแสดงกันที่เทิดไทซิตี้ครับ พี่ๆ FC ทุกท่านนะครับนะ ที่ต้องการดูสดไปพร้อมกับผมหน้าช่องได้เลยครับนะ หรือว่าจะเอา MV ย้อนหลังไปรับชมก่อน เพื่อเลือกตัวเข้าก็หน้าช่องที่เดิมเช่นกันครับ MV ย้อนหลังมีครบนะครับนะ ของทุกคู่ทุกสนามนะ ไม่ว่าจะเป็นคู่เอกเมื่อวานนี้ที่มหาลาภนะครับ ระหว่างเด็กเพชรเจอกับทางด้าน ช.โชคเจริญ 98 ฟาร์มนะ อันกันหน่อยนะ ก็มีให้รับชม รู้เรื่องชัดเจนครับพี่น้อง ฝากกดไลค์ ฝากกดแชร์ แล้วก็ฝากกดติดตามกันไว้ด้วยครับนะ รู้เรื่องแล้วไปเจอกับผมในกลุ่มครับพี่น้อง